ช่วงสาระน่ารู้ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันในช่วงสาระน่ารู้จาก 1479 วาไรตี้วันนี้แต่งตัวหล่อนะครับ ร้านเตี๋ยวเที่ยงธรรมเขาให้มานะครับในชีวิตคนเราท่านผู้ชมก็ขาดไม่ได้ก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ หน่วยความจำในเครื่องไม่พอเราก็จะมีหน่วยความจำเสริมเราใช้งานไปเหนื่อยเมื่อยล้าเรามีการ refresh เรามีการเพิ่มความจำลดความจำได้แต่ชีวิตคนเราสิครับ เวลาเราคิด สมองเราเต็มไปด้วยความคิดเรื่องราวมากมายมีความทุกข์มีความวิตกกังวลใจอะไรต่างๆเราจะแก้ไขทำยังไงวันนี้ สาระน่ารู้ได้นำเรื่องการทำจิตให้สงบเป็นสมาธิซึ่งทางหลวงวัดเองได้ไปเสาะแสวงหาคำสอนจากพระอาจารย์ต่างๆนำมาฝากกันไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโท หลวงพ่อจรัญหลวงปู่แหวนวรลาโภและก็หลวงปู่วิริยังรวมทั้ง พระ เกจิอาจารย์ทั้งหลายก็คือนั่นคือเราจะต้องตั้งจิตให้มั่นนะครับสมาธิก็คือการตั้งมั่นของจิตเนี่ยตั้งจิตให้มั่น บางคนก็จะใช้ วางมือขวาทับมือซ้ายนะครับหรือท่านจะวางมือยังไงให้มันนิ่งๆเอาไว้นะครับปิดช่องทางต่างๆนะครับที่จะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกตาหูจมูกลิ้นกายใจเราปิดเราหลับตาละเราก็ กำหนดลมหายใจหายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกให้รู้ว่าหายใจออกนะครับหายใจ เอาสัก3ครั้งหายใจเข้าหายใจออกให้รู้แล้วก็กำหนดไว้ที่จมูกว่าเนี่ยเราเฝ้าดูว่านี่หายใจเข้านี่หายใจออกตั้งจิตให้มั่นนะครับหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เราคิดนึกเรื่องอะไรเข้ามาแวบในหัวสมองก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวนี้ฉันกำลังทำจิตให้สงบเป็นสมาธิเรื่องราวต่างๆอย่าเพิ่งเข้ามานี่คือการทำจิตให้สงบเป็นสมาธิที่นำมาฝากกันในช่วงสาระน่ารู้จากรายการ 1479 วาไรตี้แล้วพบกับช่วงต่อไปของทางรายการครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้น้องต้อมก็ยังอยู่กับครูชิดเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะครูชิดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูชิดคะวันนี้เราจะพูดถึงการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ ในของผู้พิการทางสายตาเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างคะครูชิดคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับคนปกติเลยนะถ้าเกิดเราดูเนี่ย
ค่ะ
ทั้งตัวแป้นคีย์บอร์ดก็จะเป็นตัวธรรมดาฟหกด
ค่ะ
ASDF ธรรมดานะเครื่องคอมก็เป็นปกติแต่มันจะมีตัวที่พิเศษออกมาอยู่2ตัว
ค่ะ
ตัวแรกเลยก็คือเป็นตัวซอฟต์แวร์ไอ้เป็นซอฟต์แวร์เนี่ยจะเป็นตัวสังเคราะห์เสียง
ค่ะ
นะใช้คำว่าเป็นตัวสังเคราะห์นะฮะ
อืมคือตัวไหนคะอาจารย์
แบงการนา
อ่ามัน
จอ15.0
อ๋อ
บอกจอ 15.0 ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวสังเคราะห์เสียงใช้คำว่าสังเคราะห์เพราะว่ามันไม่ใช่เสียงคน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเสียงจากโปรแกรมคือเกิดจากการเขียนโปรแกรมเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมา
อืม อืม
โปรแกรมเสียงตัวเนี้ย
อืม
มันทำหน้าที่หลักอยู่2อย่างคือ 1อ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหน้าจอ
ค่ะ อ่าน ค่ะ
นะฮะ2บรรยาย
อ๋อ
คือคำว่าอ่านเนี่ย พักดีลองเข้าเพราะเข้า Word ก็ได้อ่ะ เข้า Word แล้วเราพิมพ์ว่า สวัสดี
Run dialog. Type W I N
อื ม
W O R D enter.
อ่าโอเค
สวแหวนไม้ดอเด็กอีสเปซ1 4 7 9สเปซวแหวนอาไอมารอเรือ
479
อ๋อ
จออีโท
อ่านสิ
เอ็นเทอร์ไทยสวัสดี1479วาไรตี้
เห็นไหมอันนี้คือการอ่านแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าบรรยายแบบไหนพักดีลองอยู่ตรงสอเสือสิ
อืม ค่ะ ค่ะ
home ปุ่มกดปุ่ม home ขึ้นมา
โฮ วแหวนไม้สอสือ
ได้อ่ะลองกด insert F
ดอเด็กนับ41 point black คอยูนอสกายได้สแต็กขึ้นโคนเอเค
อ่า มันบอกว่า 11 point เป็น
อืม
ขนาดตัวหนังสือแค่ 11 point เองเล็กๆนะแล้วก็เป็นรูปแบบ Courier New
อืม
อะไรประมาณอันนี้คือคำว่าบรรยาย
ก็คือเขาบรรยายให้เราเห็นภาพใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับลองกด insert เลข5สิเลข5ที่แป้นใหญ่นี่นะ
แบล็คออนไว้
Black on white คือเป็นตัวหนังสือสีดำอยู่บนพื้นสีขาว
อื
เห็นไหม
ม
อันนี้คือจะช่วยคนตาบอดทราบว่า รูปแบบของตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นแบบไหนครับ
สมมติว่าเราจะอ่านข่าวในเว็บเขาก็จะบรรยายให้เราเห็นเหมือนกันใช่ไหมครูชิดคะ
ครับ ครับก็จะมีการบรรยายด้วยการอ่านประกอบควบคู่กันไป
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวหนูดีลองรบกวนเข้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูหน่อยได้ไหมคะสมมติว่าหนูจะเข้าเว็บอะค่ะ
อ่า
เข้าเว็บกระปุกก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องปิด Windows R ละ Windows R เลย
เออ
Windows
Run dialog. Type the name of a program. W W W period K A
POK ใช่ไหมคะ
P
P O O K period
ค่ะ ใช่ค่ะ .com ค่ะ
O O C O M enter.
กระปุกเหรอ
ค่ะกระปุกลองดู
<laughs>
คาฟุกดัตคำวนข่าวผลบอกเกมดูดวงตรวจหวยดูทีวีออนไลน์
เห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
รวมข่าวผมผลบอลดูดวงหวย <laughs>
คาฟุกดัตคำวนข่าวผลบอกเกมดูดวงตรวจหวยดูทีวีออนไลน์ลิงก์ไฮ
ตรวจหวย เยอะแยะเลยเนี่ย
ลิงก์ววีเว็บดัตคาฟุกดัตคาลิงก์ข่าวระบบลิงก์สมัครสมาชิก
อย่างนี้เข้ากับว่าตัวนี้ก็สามารถทำให้ผู้พิการทางสายตาเข้าถึงระบบเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์งานใช่ไหมครูชิดคะ
ครับได้เป็นอย่างดีเลย ครับ ครับครับได้เป็นอย่างดีเลย
อืมครูชิดคะหนูสงสัยว่าถ้าเกิดเราพิมพ์ตัวอักษรเบรลอะค่ะใช่ไหมคะก่อนที่เราจะปริ้นมาเป็นยังไงคะครูชิด
ครับ ครับ
หน้าจอนี้จะใช้โปรแกรม
คือ
Word เหมือนกัน
อ่าฮะใช่ครับถ้าเกิดเราต้องการจะผลิตอักษรเบรลเนี่ยผลิตก็คือเราก็ปริ้นงานนะครับคือท่านผู้ใดมีไฟล์ที่เป็นนิทานใน
ค่ะ
Word ใน
ค่ะ
Notepad ในอะไรพวกนี้สามารถ
เวลาเราพิมพ์คอมเข้าไปนี่อักษรเบรลจะขึ้นอยู่หน้าคอมเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ครับต้องมีโปรแกรมแปลก่อน
โปรแกรมแปลแต่ไม่ใช่ตัวนี้ตอนนี้แค่ตรวจอักษรใช่ไหมคะ
ฮะ ไม่ใช่ตัวนี้ ครับตัวนี้แค่ตรวจเฉยๆต้องแปลจากโค้ดปกติให้เป็นโค้ดเบรลก่อน
อ๋อ ก็คือแปลจากตัวหนังสือคำว่าสมมติว่าการบ้าน
ครับ
ก็ให้เป็นอักษรเบรล
ครับครับให้เป็นโค้ดอีกรูปแบบหนึ่งถึงจะสามารถปริ้นออกมาได้
อย่างนี้ อ๋อ อ๋อ
ครับ
ครูชิคะแล้วทำไมเราต้องสอนให้คนตาบอดพิมพ์หนังสือให้อย่างถูกต้องคะ
คืออย่างนี้ครับ การใช้โปรแกรมใช้คอมพิวเตอร์ของคนตาบอดเราเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นคนปกติเนี่ยจะใช้เมาส์ในการควบคุม
ค่ะ
ทุกอย่างที่อยู่ในคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แต่คนตาบอดเราเนี่ยใช้เมาส์ไม่ได้
ค่ะ
ครับเพราะเมาส์เนี่ยมันเคลื่อนที่วุดปัดวุดปัดเร็วมากนะฮะดังนั้นเนี่ยคนตาบอดเราจะควบคุมคอมพิวเตอร์โดยการ
อืม
ผ่านเขาเรียกว่า keyboard shortcut คือใช้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นตัวควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์
อืม
พักดีลองกลับไปหน้า Word ตะกี้นี่สิ
กลับมาละค่ะ
กลับมาลอง
Alt ค่าดัตคำวนค่าผลต้องเกมดูดวง
กลับไปหน้า Word
Alt Document 1 Microsoft Word ปุ่ม Escape
โอเค กดปุ่ม Home หน่อยดิ
Home 0
สมมติว่าถ้าเกิดผมคนตาบอดเนี่ยต้องการจะ ทำให้ข้อความสวัสดี 1479 วาไรตี้เนี่ยมันไปอยู่กลางหน้ากระดาษ
ค่ะ
คนตาบอดจะทำยังไง คนตาบอดก็กดปุ่มชิปค้างตามด้วยปุ่ม N
อืม
4 0ดัสวัสดี1479วาไรตี้
คราวนี้ คำสั่งกึ่งกลางหน้ากระดาษก็คือ Ctrl E
Center
อื
เห็นไหม มันจะไปแล้วขยับคีย์บอร์ดหน่อยสิขยับลูกศรซ้ายขวาหน่อยให้ไฮไลท์มันหาย
ม
Blank 0 ดัสวัสดี
ไป
ค่ะ
1479วาไรตี้
อยู่กลางหน้ากระดาษไหมฮะ
กลางค่ะครูชิด
อันนี้คือเป็น shortcut ที่มันซ่อนอยู่ในโปรแกรมต่าง
ดอกเอ็ Home 0
อ๋อซึ่งมีอยู่แล้วแต่
ๆมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่รู้เพราะคนทั่วไปก็จะใช้เมาส์คลิกคลิกคลิกฮะ
เมาส์อย่างเดียวแล้วไปที่โปรแกรมหน้าจอกด
ครับพวกนี้ครับ งั้น คราวนี้เนี่ยพอถ้าเกิดคนตาบอดไม่แม่นคีย์บอร์ดตรงเนี้ย
ค่ะ
อย่างเช่นตัว E กับตัว W เนี่ยอยู่ติดกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราบอกว่านักเรียนอ้าวกด Ctrl E
ค่ะ
แต่เด็กไปกดผิดเป็น Ctrl W
ค่ะ
Ctrl W คือการปิดโปรแกรมนะฮะ
อ๋อ
ในความหมายเปลี่ยนเลย
ค่ะ
อันนั้นคนตาบอดเด็กนักเรียนของเราเนี่ยต้องแม่นคีย์บอร์ดมากที่สุด
ต้องแม่น แสดงว่าเขาต้องรู้ทุกตัวเลยว่าอันนี้ใช้ยังไงอันนี้ทำอะไรได้บ้างถูกไหมคะโหแสดงว่าต้องเรียนค่อนข้างละเอียดเลยใช่ไหมคะสำหรับแป้นพิมพ์
ใช่ใช่ตัวไหนอยู่ตรงไหนใช่ครับ ครับครับ ครับต้องเรียนละเอียดเรียนลึกพอสมควรครับเนี่ย
อืม สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ครูชิดฝากถึงผู้ชมทางบ้านค่ะว่าการเข้าถึงคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่เป็นอุปสรรคกับผู้พิการทางสายตาค่ะ
คือจะว่าเป็นอุปสรรคหรือไม่เนี่ยคือจริงๆถามว่าเราเข้าได้ถึง 100% ไหม
ค่ะ
ก็ยังไม่ 100% อย่างที่ผมเรียนไปในขั้นต้นว่าการที่เราจะเข้าถึง
อืม
100% หรือไม่ 100% เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการออกแบบโปรแกรมข
อืม
องผู้ออกแบบ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเขาออกแบบมาแล้วคำนึงว่าเขาต้องการให้คนตาบอดใช้ได้ด้วยเนี่ย ไอ้พวกกราฟิกหรือพวกไอคอนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการ บรรยายหรือว่าทำเป็นปุ่มให้เราสามารถรับรู้ได้ผ่านโปรแกรมเสียง เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย นะเป็นอะไรที่ จะเข้ามาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนตาบอด ผมว่าจริงๆคนพิการทั่วไปก็ทุกประเภทเนี่ยก็เทคโนโลยีเนี่ยก็มีส่วนในการช่วยมากเลย
ค่ะในโอกาสนี้ค่ะก็ขอขอบคุณครูชิดเป็นอย่างมากนะคะขอขอบคุณค่ะครูชิดค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับไปพบช่วงหน้ากับสิทธิ์เป็นจริงกับลุงวัดกันค่ะ
แค่ผมหันไปบอกเพื่อนว่า4 โมงแล้วเท่านั้นครับผมก็วูบไปเลย
ด้วยความที่รถมันมีความเร็วสูง เขาเลยเข้าโค้งไม่ทัน
ช่วงแรกอยากฆ่าตัวตายมากค่ะ
ได้วีลแชร์ที่มีคุณภาพมาทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับ
ถ้าให้ผมซื้อรถคันนี้เอง ผมคงไม่มีเงินหรอกครับ
โชคดีมากค่ะที่กพฐ.มอบเงินเพื่อซื้อขาเทียมนี้
ขอขอบคุณผู้ประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวย เพราะเงินของท่านมีส่วนช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้ ไม่ทอดทิ้งกัน เพราะทุกชีวิตมีค่าสำหรับเราด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก